สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่30ค่ะ รอบนี้เป็นรอบที่2เนาะค่ะ ของวีคนี้ค่ะ เป็นครั้งที่2ของวีคนี้ค่ะ ที่ไปตามคุณยายไล่30และคุณยายเพิ่นกะ ได้เลขจากความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นให้เลขมา3โตขุมเดียวค่ะท่านผู้ชม และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ และความฝันของคุณยายสิเป็นแนวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดเนาะค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ และตอนนี้คุณยายเนาะค่ะเพิ่นก็ได้นั่งทาเนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันกับสาวหนิงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้า สวัสดี
สวัสดีค
ะ
จ้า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 สวัสดีจ้า
รับคุณยายครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงาน มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณยายนี่ฝันแล้วว่าสั่นเมื่อคืนฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังเลยค่ะ คุณยาย
โอ้ยแม่ก็ไปทงไห้ทงหน้าเนาะแม่ก็เห็นปลาได้บ้าน
ค่ะ
แม่ก็โอ้ยมันคือหลายสิเนาะปลานี่ว่าแม่มันก็แล่นหลายหลายหลายแม่ก็ไปบ้านนี่กูจังได้นกจะเอาได้วะ
ค่ะ
ครับ
กูจังได้นกเอาได้วะ มันก็มาไก่เขาไก่เขาได้ปลาตัวนั้น
ค่ะ
ปลาม้วนม้วนปลาคอมันมีปลาอื่นไหน
ค่ะ
ปลาคอบ่
ปลานี่อยู่ในไสล่ะคุณยายปลานี่
ทงไห้ทงหน้านี่ล่ะ
แบบก็ยังมัน
มันแลนอยู่มันแลน
เลียนน้ำไห้น้ำหน้านี่บ่ครับ
มันแลน
ครับ
แลนมันมาหาแม่นี่
อืม
อันนี้ในความฝันแม่นบ่คะ
นี่ความฝัน
ค่ะ บาดนี้จังไดต่อคะคุณยาย
บาดนี้แม่ก็เลยหักเอาสี่เถื่อ
จับแล้วก็หักบ่คะ
หักข้อนะ
อืม
ตัวเดียวน่ะบ่ครับหักสี่เทื่อ
ฮะ
ตัวเดียวน่ะบ่แม่หักสี่เทื่อ
เอาแล้วเอาหมดในหลายจะหักเอาหักได้หักเอาสี่เถื่อ
อืม
อ
หักสี่ตัวสี่เทื่
ที่แปลจังไหน
ืม
อวันซะ
หักเอาสี่เทื่อเนาะค่ะ อืม
จับหักจับหักจับหักข้อเลย
จับหักข้อจับหักข้อสี่เถื่อ
อืม
แม่เลิกไปเอาบัดนี้
อืมครับ
ค่ะ เป็นตัวไหนคะ
โอ้ย
คุณแม่
แม่หักสี่เถื่อมันเอาว่าเอาสี่
ครับ
ปลากับแปด
ครับ
ค่ะ
หาเถื่อนดิแม่จับเอาคือกันตัว
อืมจับ
อืม
แม่เอาวิกนี่485แม่มักจังสี่ได้บาท
485 นะครับเนาะ
มัก สามโตขุมเดียวเนาะค่ะ
คุ้มเดียว
485ค่ะ
485เอา485ล่ะ
ค่ะ ที่ตีว่าสี่นี่ก็คือได้หักข้อปลาสี่เทื่อ
หักข้อสี่เถื่อ
บานนี้ปลาก็เป็นแปดแม่นบ่คะ
ปลาแปด
มือเป็นห้า
บานนี้มือก็เป็นห้าแม่นบ่คะ
มือก็เป็นห้าที่วางไหน
ครับ
อืม
คะนะ แม่ก็แปดตัว
คุณยายเพิ่นก็ได้ตีเป็น485ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วคุณยายเอาใส่หยังมาคะในความฝัน
ใส่กระสอบ
แล้วก็สอบ
โอ้ ใส่กระสอบ
ใส่สอบปุ๋ยเฮานี่นะ
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยอัน
ครับครับ
ขี้ไก่สอบขี้ไก่น้อยๆนี่ละ
ครับครับ
ค่ะ
บ่แม่นสอบใหญ่ดอก
หักข้อใส่หักข้อใส่ถุงหักข้อใส่ถุงเลยนะครับเนาะ
เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าคือไปเอาปูเอาปลาในความฝันเนาะ ส่วนมากลางคนก็อุ้มมา ลางคนก็ใส่คุแม่นบ่แต่คุณยายนี่ใส่กระสอบ
บ่ได้ใส่คุ ใส่กระสอบแม่แบกมันใส่บาแม่นสิ
ค่ะ
ปลาม่วน
จนได้ใส่กระสอบมาค่ะท่านผู้ชม จักตัวใหญ่ตัวน้อยให้พิจารณาเอาเนาะค่ะ
เอาปลาคอมันมีปลาดุกดอก
หักคอ
ค่ะ
มีแต่ปลาคอล้วนๆเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วจิตีวางได้แล้วแม่ก็ได้ก็แม่ก็ตีอย่างนี้ตัว
ครับ
ก็เอาตามคุณยายตีเนาะ เพราะว่าส่วนมาก
ตามคุณยายพันนี่ล่ะ
คุณยายเพิ่นฝันล่ะเพิ่นก็ตีเองก็แม่นเองของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม คุ้มเดียวค่ะ 3 โตคุ้มเดียว
คุ้มเดียวคุ้มเดียวแล้วแต่สิกลับเอาแล้ว
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
485
ท่านหน้าตาหลัง
คุณยาย ค่ะ
485 ตัดเหรียญนะครับเนาะ
ฝัน มื้อใดคะนี่คุณยาย
ฝันเมื่อคืน
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ล่าสุดเลยค่ะ ในวีคนี้ทางทีมงานมาตามคุณยายเป็น
485 485ครับ
ครั้งที่สองเนาะคุณยายเนาะ
ครั้งที่
หลังที่
เพราะว่า
สอง
สอง
ครั้งแรกนี่คุณยายให้มาตัวใดนอ
เจ็ดยัง724 724
724 แม่นค่ะ
724
ต้นมันต่อวีกเนาะลูกมาหาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ต่อวีก
คุณยายให้มา724ค่ะท่านผู้ชม และ รอบที่สองเนาะค่ะ กลางวีคค่ะ คุณยายให้มาอีก3โตคุ้มเดียว485เนาะคุณยาย
จ้า
485คุณยายให้มาเป็นเลข2ขุมค่ะท่านผู้ชม
บ่หลายดอกเลขชุดนี้
ขุมต้นวิก กับ ขุมกลางวิกเนาะค่ะ
กลางวิกครับผมกลางวิก
แล้วก็สิมี อีกคุ้มหนึ่งโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
สิมาติดตามคุณยายอีก
ครับผม
จ้า
อาจตัวเลขอาจจะเคลื่อนหรือว่าจังใดกับจัง
โค้งสุดท้าย
นี่ละอาจจะเคลื่อนเงินโค้งสุดท้ายมาหาแม่อีก
เบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วง แรกกับช่วงกลางนี่คือ เสียบเบิ่งก่อนนะคุณยายเนาะ
เสียงโชคมึงก่อน
ครับ
ค่ะ
ว่ามันสิอ่ยู่นิ่งบ่เนาะครับเนาะ
แต ส่วนมากคุณยายสิแม่นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะส่วนมากค่ะ
แมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่
สิเข้าโค้งสุดท้ายตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานก็มาติดตามคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังดอกลูก
ครับ
ค่ะ
นอนก็สิเสียงไปนั่นละ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้คุณยายเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายไล่ ฉายา30ค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนำ
ร่ำรวยไปนา
คุณยายไล่สุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะ ขอบคุณคุณยายไล่หลายค่ะขอบคุณค่
อีกจ้า
ขอบคุณครับ
ะ
ไปโชค
ขอบคุณ
ค่ะ
มา
คุณยายครับ
ก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายไล่30ค่ะ เลข3โตค่ะ ที่คุณยายเพิ่นให้มาเนาะค่ะ3โตขุมเดียวค่ะท่านผู้ชม 485 485 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาหักคอเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีใส่485ค่ะท่านผู้ชมให้มา3โตขุมเดียวค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมตัดเลนนะคะตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะเพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณยายไล่30ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ